สวัสดีครับ อันนี้เราพามาดูรถที่จะรอประมูลนะครับ 1 สิงหาคม 2563 อันนี้เป็นไฮเก้นครับผม 1 2 3 4 คัน แล้วก็มีแรมอีก 1 2 แรมอีก 3 ให้ดูสภาพกันดีกว่า อันนี้นานๆจะมีหลุดมาอย่างนี้สักทีหนึ่งปกติจะเจอแต่รถสภาพแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้จัดว่าสภาพดีนะครับ อันนี้เรามาดูไว้ก่อนเผื่อเพื่อนๆใครสนใจได้ไปประกอบกันตัดสินใจ โอ้อันนี้มีด้วย โอ้ แรมเบต้า อันนี้ไม่รู้ว่าได้มาจากไหนนะครับเนี่ย ดูสภาพ ไม่ใช่เก่าธรรมดาเก่าเก่าเดิมนะครับ เดิมแห้งๆ ให้ดูสภาพ ดูเนื้องานเนี่ย นี้สีเทา มีชิวหน้าด้วย ยี่ห้อเจดิว นี่บอก มีที่ใส่ตะแกรงยางหลังด้วย แล้วก็อีกคันหนึ่งก็เป็นแรม ไปแล้ว อันนี้ต้องซ่อม โอ้โห อันนี้ โอ้ อันนี้ยังไม่รุ่นยังไม่มีไมล์เลยนะครับเนี่ย ไปดูล้อด้วย อ่ะไฮเดรเกนต่อดีกว่า ไฟสวยมาก คันนี้ให้ลองดู เบรกยังใช้ได้ แต่ประกับไม่ได้แล้ว เหนียวแล้วประกับ อันนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แข็งปักเลย ต้องไปทำต่อ ก็มีกุญแจด้วย อันนี้มีกุญแจด้วยนะ อ่ะ มาแรมต่อ คันนี้ โอ้ มีป้ายด้วย ได้ดูยางสักหน่อยหนึ่ง ซิโอ้โอ้มีกุญแจ มีกุญแจด้วยน่ารักมาก ปิดไป เสีย ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว โอ้ แข็งปักเหมือนกัน พวกนี้ต้องไปรีวิวใหม่ แล้วก็ไฮเนเก้นอีก2คัน ก็สภาพพอๆกันผม แห้งจัด แห้งแห้งแห้ง แต่ว่าโลโก้นี่ยังแข็งแรงอยู่เลย มีตัวกันชนหน้าด้วย มีนี่ด้วย ชุดแต่งอะ แต่ไฟหน้านี่สภาพยังดีอยู่เลย มาจากเมืองเดียวกันหรือเปล่าคะเนี่ย เจดิวเหมือน คันนู้นเลย คันนี้ไฮนิเคน มีเบอร์โทรด้วย โอ้ สวยมากวันนี้ แห้งๆ ไฟยังสวยอยู่เลย ให้ดูงาน สียังโอเคอยู่ แต่เบาะเริ่มไปแล้ว โอ้นี้น่าจะลมยางแท้เลยนะครับเนี่ย โอ้คันนี้มายังใช้ได้อยู่ วิ่งมา 30,000 โล รถ 30,000 โลเองนะครับเนี่ย โอ้สวิตช์ยังดีอยู่ มิน โอเคครับแล้วนี่เราก็ให้ดู ล็อตของปี 63 นะครับแลมเบต้ากับไฮเก้นที่จะประมูลกันใครเงินถึงก็มาน่าจะแตะแสนแค่นี้เป็นแสนเดียวละ รถสวยๆนะ ไปทำเครื่องเองแล้วก็ เขาบอกว่ามันจดทะเบียนได้ด้วย ที่สำคัญคือมันจดทะเบียนได้